ตุนมากะพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยได้เลย
ชุดใหม่นะครับ Imperial Dress นะครับผม costume จักรพรรดิอันนี้คือภายในเกมจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแน่นอนว่ามันจะมี patch ที่ทำให้พวกชุดพวกนี้มันจะชัดขึ้นนะเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง patch หกสิบเนี่ยเท่าที่ผมไปแปลมาก็คือเดี๋ยวมันจะมีปิดชุด Battle Mode ให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกคอตรง costume อะไรเนี่ยคือใส่แล้วคุณเห็นตลอดแน่นอนนะของที่อยู่ในนี้นะครับของเกลือเนี่ยก็ ต้องบอกว่าเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมอยากจะให้มันเปลี่ยนของพวกนี้บ้างวะไอ้พวก mythic เกลือเนี่ยอธิบายสั้นๆครับ การันตีเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดสิบ อืม ซึ่งแน่นอนครับการที่ครบแปดสิบครั้งแรกเนี่ยมันจะออกเป็นการ์ดทองแน่นอนซึ่งการ์ดทองเนี่ยจะออกสองอย่างนั่นคือตัวของ Mythic และ Legendary Legendary นี่คือชุดหน้าตู้เนี่ยที่เราเจอส่วน Mythic ที่คุณจะเจอเนี่ยนะก็คือไอชุดเกลือทั้งหลายเนี่ยนะมันจะเป็นว่ายน้ำชุด Lovely นะครับชุด Battle Set นะครับชุดเอ่อ Bone Hunter นะครับชุดแพนด้านะครับแล้วก็ชุดตัวของมันคือสุภาพบุรุษอะ ประมาณนั้นอะซึ่งแน่นอนว่าการหลุดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ออกทองครั้งที่สอง มันจะเป็นชุด Legendary เลยแต่อย่างนี้นะครับกาชาของเกมนี้นะครับไม่เหมือนกันกับเกมกาชาเกมอื่นนะครับเกมกาชาเกมอื่นเนี่ยหลังจากที่คุณหลุดไปแล้วหนึ่งครั้งครั้งต่อไปที่ทองจะต้องเป็นของหน้าตู้แน่นอนแต่เขาไม่นับอย่างนั้นเขานับว่าคุณเปิดเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดแปดสิบครั้งแรกไม่ทองเอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดแปดสิบครั้งแรกออกทองแล้วแต่ไม่ออก Legendary อันนี้จะนับเป็นการันตีให้และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดครบอีกแปดสิบครั้งต่อไป นะครับมันจะกลายเป็น Legendary แน่นอนอ่ะประมาณนี้นี่คือเงื่อนไขของเกมนี้ นะครับเพราะนั้นคือเราจะล้างตู้หรือเปล่ามาดูกัน ไม่รู้พลังทำเพลงกดไปสิบครั้งแรกนะครับ รอบก่อนของเราเนี่ยนะมัน ไม่หลุด รอบนี้ มันจะเป็นอย่างไรโอ้โหแต่อันนี้มันก็ปกตินะมันจะแบบ เอ่อเงินเงินมันปกติ นะครับ ปึ๊บโอ้ยังเงินอยู่ ยี่สิบใบก็ถือว่า ธรรมดานะครับพวกนี้มาธรรมดาโอ้เจ๊เขียวคอมเพรสเซอร์มาอีกแล้ว อย่าได้เพชรอะเอาจริง โอ้ใบดันเพียบเอออย่างนี้ดิโอ้หมื่นเดียวเอง สี่สิบเฮ้ย น่าจะล้างดูทรง ไม่มีออกก้งออกก่อน ปั๊บไม่ทองอีกโอ้ตายแล้ว ตายแล้วห้าสิบแล้ว อย่าจ่ายเยอะดิ หกสิบติดเตอะโอ้ จริงๆอะผมเคยออกก่อนนะแล้วออกบ่อยด้วยนะในคลิปแรกอะ เอ้ยไอ้เชี่ยทุกคนมีแววได้ล้างแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ทองเราอ่ะมันจะหลุดหรือเปล่า อ่ะตามคอนเซปต์ของผมนะ ก็คือเจ็ดสิบเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเปิดทีละใบเพราะว่า เล็กเกกว่าชาเยอะนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันใกล้การันตีอ่ะ rate ออกมันสูงมากอืมผมก็ค่อนข้างที่จะ save ลูกแก้วแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเปิดทีละใบครับโอเค เพราะนั้นตรงนี้มันจะช้านิดนึง อ่ะเจ็ดสิบสองเข้าไปแล้วนะครับโอ้ยสุ่มปีกเพื่อ โอ้โหออกดิเฮ้ยทองอ่ะ เจ๊แปดสิบอีกแล้วเหรอแปดสิบก็ได้นะแต่อย่าหลุด อย่างน้อยก็ดีกว่าชุดไอ้เนี่ย ชุดทหารเรือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวหญิง โอ้ ไอ้ตาย ที่เจ็ดสิบหกแล้วทุกคน ไม่มีคำว่าออกกงออกก่อน โอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ยังเงียบอยู่ เจ็ดสิบแปดไปโอ้ โหเครียดว่ะ เครียดอะไรเนี่ยเจ็ดสิบเก้าโอ้ เอาใบต่อไปอ่ะทองแน่นอน ขออย่างเดียวอย่าหลุด นะ อย่าหลุด ไป มา อย่าหลุดไอ้ นั่นแหละ โอ้ย ล้างตู้ไม่อยู่จริง จริงจริงคือไอ้ skin ที่ไม่หลุดอ่ะคือ skin ที่ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดขนาดนั้นนะแต่พอเป็น skin ที่แบบเออจะเก็บอ่ะ แม่งหลุด พูดแล้วเบื่อ เอาไปอีก นะครับอันนี้กดทีไอ้อันนี้กดทีละสิบได้แล้ว แน่นอนเผื่อมันออกก่อนนะผมก็จะกดไปเรื่อยๆประมาณนี้ ปึ๊บ โอ้ สามสิบใบแล้วยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่อุ้ย อุ้ยเพชรเยอะเว้ย เพชรเยอะเว้ยเท่าไหร่เนี่ยห้าหมื่นเลยนะ อืม ไม่ทองก่อนบ้างเหรอแบบทองก่อนแล้วแบบผมเปิดผมเปิดไม่ต้องเต็มแม็กอะ ไม่มานะเงียบคลิป หกสิบโอ้โห เออหลุดเฉย เจ็ด อ่าไอ้ตายเถอะเจ็ดสิบไปแล้ว เหมาแน่แน่ อันนี้สามหมื่น มีโอกาสเหมาแน่ๆไปเจ็ดสิบเอ็ด โอ้โหเอ้ยไอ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 เพชรอะไม่เจ็บเพราะคุณอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรในในเว็บก็ตามส่วนใหญ่ไม่แจกลูกแก้วเว้ยคุณเห็นลูกแก้วเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะ มันมาจากแพ็คล้วนๆนะครับ เอื้อ เอ่อ ยาไม่เอาเอาเพชร ใบดันก็ดีโอ้โห ดีวายคอมเพรสเซอร์ให้กูตีอะไร <laughs> ให้กูตีอะไรดีโมก็หมดแล้ว ให้ตีอะไรโอ้ย อุ้ยเจ็ดสิบห้ามาเปล่าโอ้โหหลุดซ้ำหลุดซ้อน นี่อะไรเนี่ย โอ้ หลุดซ้ำซ้อนหลุดหลุดแล้วหลุดอีกหลุดแล้วยังหลุดอยู่แต่เอ้ย <laughs> มันยังไม่ถึงแปดสิบไงกูก็รู้ว่าไม่ถึงแปดสิบมันมันมันยังไม่มีการันตีแต่มันออกทองที่สองอ่ะมันควรจะให้หน่อยไหมวะเพื่อน โอ้ตายแล้วหลุดอะไรขนาดนี้ เจ็ดสิบหกไป เจ็ดสิบเจ็ดโอ้โห ออกไปซะทองเลย เจ็ดสิบแปดโอ้โห ให้ตาย เจ็ดสิบเก้า ไม่ต้องลุ้นเลย ล้างของจริงหนึ่งร้อยหกสิบลูก นะครับไปหนึ่งร้อยหกสิบลูก จบ Imperial Dress ซึ่ง Imperial เนี่ยเดี๋ยวผมเอางี้ ผมจะเปิด แล้วก็ให้ดูข้างในว่าอุ้ย อ่ะแล้วอ้าวแล้วมันไม่มีหมวกเหรออ๋อไอ้คอร์สนี่มันมีแค่ชุดใช่ไหมโอ้โห ราคาเท่าคนอื่น ปฏิเสธจอกเกาะ ปฏิเสธจอกเกาะเก้าสิบ อืม เก้าสิบ สำหรับสุลต่านก็ต้องเปิด เก้าตัว ประมาณนั้น เนี่ยอย่างน้อยผมว่ามันดูดีกว่าทหารเรือเว้ยอันนี้ผมใส่ อันนี้ผมใส่หัวไอ้นั่นนะผมใส่หัวของอีลีน่านะ อืม ถ้าจะให้ถอดด้วย เดี๋ยวถอดดู อืมก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าภาพมันชัดหน่อยมันก็โอเคแหละ มีโป้งมีปีกอะไรข้างหลังก็ดูดีขึ้นเนี่ย หรือว่าใครจะเปิดเก็บสแต็กก็ไม่ว่ากัน